สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพ่อพี่น้องมาอยู่ที่งานขบวนแห่นาครอบโบสถ์ครับ
เลยอยู่ไหน จะตอบแฟนนะ ที่รักทำไมไม่โผล่หน้ามา ให้การไประวังใจเธอนะ ไม่มีแก้วตาไม่งานปวดหัวใจ ไปอยู่ไหน กันหนอแฟนนะ ที่รักที่ไปงานหน้าแบบไหน เขาเลี้ยงดีเขามีฟอร์มใหญ่ อยู่หน้าบ้านไหนปล่อยเขาเหงาเฝ้างาน หรือว่า เวลาไม่ว่างมีเรื่องตุ้งตังไม่พอจะห่อของขวัญ
แห่นาครอบโบสถ์ครับวัดธารชะอมครับ
สัญญาว่าจะมาแต่วัน อยู่ด้วยช่วยกันขูดมะพร้าวเข้าครัวไปอยู่ไหน กันน้องแฟนนะ ที่รักก็ยังไม่อยากโชว์ตัว หรือว่ามี เศรษฐีมาบัวมาแสดงแย่งตัวแย่งอีกทั่วเรื่องมา และอยู่ไหน กันน้องแม่นะ ที่รักทำไมไม่โผล่หน้ามา ให้การไประวังใจเธอนะ ไม่มีแก้วตาพงานลูกปวดใจ และอยู่ไหน กันน้องแฟนนะ ที่รักหรือไปงานหน้าบ้านไหน เขาเรียกดีเขามีฟอร์มใหญ่ อยู่หน้าบ้านไหนปล่อยเหงาเข้างาน หรือว่า เวลาไม่ว่างมีเรื่อง พอจะห่อของขวัญ สัญญาว่าจะมาแต่วัน อยู่ด้วยช่วยกันขูดมะพร้าวเข้าครัวแต่อยู่ไหน กันหนอแฟนนะ ที่ รักและยังไม่อยากโชว์ตัว
โอเคโอเคโอเค
หรือว่ามีเศรษฐีมามัวมาแฝงแย่งตัวแวะอยู่ที่ครัวริมทาง
อ่ะหมอแดงคะเดี๋ยวเรียนเชิญเข้ามาเล่นฝั่งนู้นให้หน่อยแล้วกันนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวขยับรถให้หน่อยนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงหยุดก่อนหยุดก่อน เดี๋ยวดู หมอแดงคะเรียนเชิญขยับมาเล่นให้หน่อยแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราขยับรถอันนี้ออกให้นะเดี๋ยวเล่นฝั่งนู้นให้หน่อยแล้วกันนะคะเดี๋ยวฝั่งนี้เขามาเต้นฝั่งนี้ต่อสลับกันเล่นคนละครึ่งทางแล้วกันนะคะ เรียนเชิญหมอแดงนะเคลียร์รถคันนู้นให้หน่อยนะคะรถทะเบียน รถพ่อนาครถพ่อนาค คันนั้นเดี๋ยวขยับให้หน่อยนะคะเดี๋ยวเอารถหมอแดงเข้ามา หมอแดงค่ะเรียนเชิญขยับรถให้หน่อยนะคะ ขอผู้เท่ามอมานะคะขยับรถหน่อยนะคะ ที่มีโบสีชมพู3752นะกรุงเทพมหานครนะคะ3752นะขยับรถให้หน่อยเดี๋ยวให้หมอแดงเล่นฝั่งนู้นนะคะเดี๋ยวเรามาเล่นต่อฝั่งนี้เนาะเพราะว่ารถมันขยับไม่ได้แล้วนะคะ ถือว่ารีมิกไปเลยนะวันนี้โอเคเดี๋ยวให้หมอแดงขยับรถเข้ามาประชันหน้าตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญได้เลยนะขยับรถได้เลยค่ะ ไปนะคะ รถที่นั่งเชนนั่งมานะคะขยับรถหน่อยนะคะรถที่นั่งเชนนั่งมานะคะ โอเคโอเค ขยับรถให้หมอแดงเข้ามาหน่อยแล้วกันนะคะ
บรรยากาศนะครับแห่นาครอบบทครับผมชมบรรยากาศนะครับแห่นาครอบบทครับวัดธารชะอมครับ วัดธารชะอมครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ
เดี๋ยวขยับจี้ขยับจี้ถึงว่านี่เลยก็ได้ค่ะ
บรรยากาศนะครับแห่นาครอบโบสถ์นะครับผมเก็บภาพบรรยากาศนะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับผม
ถือว่ารับกันคนละฝั่งเนาะนี่เนาะโอเค
บรรยากาศแห่นาครอบโบสถ์นะครับสาธุสาธุนะครับ ขอให้มีความสุขสุขคนสุขท่านนะครับบรรยากาศนะครับแห่นาครอบโบสถ์ครับผมอยู่ที่วัดธารชะอมนะครับบรรยากาศตอนนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับมาอยู่ที่วัดธารชะอมนะครับ
เดี๋ยวเราเล่นต่อเลยเดี๋ยวให้หมอแดงขยับเข้ามาเดี๋ยวเขาเล่นต่อเอาเราเล่นต่อเลยค่ะเล่นต่อเลย เดี๋ยวเราเล่นเลยเดี๋ยวเขาขยับเข้ามา เขาจะเล่นคนบทแบบภาพลื่นเนาะขยับเลยค่ะขยับทางได้เลยค่ะโอเค
บรรยากาศนะครับผม แห่นาครอบโบสถ์ครับผม เกิดเหตุจะได้ครับ รถแห่น้อย แม่สะเพร่าแตกครับไปไม่ได้ครับ เดี๋ยวคันหนึ่งเข้ามาซอยกันสองคันแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศครับแห่นาคครับอยู่วัดธารชะอมครับ อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ
ลองถามคนนี้ว่าอันนี้มันรับเป็นรอบไหม รถเพิ่งมา
ขอบคุณนะครับที่มารับชมครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีมีความสุขครับผม